อ๋อเมื่อเช้าใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ
สวัสดีครับวันนี้พา FC มาเที่ยว งานผ้าฝ้าย ที่จังหวัดลำพูนนะครับ มาดูผ้าเลย
มันมีไซส์เจ้า มันคงไซส์เดียวกันแหละคิดว่านะเนาะมันคงไม้เดียวกันแหละลูกน้องมันที่มีเก้าอี้นะเจ้ามันเยอะกว่านี้หน่อยนะพี่
สวยๆนั้นเลย นี่
ไม่เหลือน้องอันนี้จะได้ว่ะ อันนี้ของงาม ได้เห็นไหม เห็นไหมได้หมดเลยเจ้าผ้านี่นะไม่หด ไม่หดแล้วก็ไม่ยืดด้วยแล้วว่าผ้า
โอ้ ไม่แพง50 บาทนี่ ตัว50 บาทครับ นี่ โอ้50 บาทครับ นี่สวยๆบางๆเลยผ้าใส่สบายๆหน้าสวยหน้า มีตัวเดียว ตัวเดียวก็จัดไปก่อนเลย ตัวนี้นะครับนี่สีแดงเข้ากับเสื้อเราเลย นี่เราได้แล้วตัว50 บาทนะนี่สวยไหม สีแดงนี่ เปิงขนาดนี่เข้ากับเสื้อเราเลย นี่นะ ตัว50 บาทเอง นี่ เดี๋ยวเรา เอาตัวนี้เลยมาเดินจากปากทางนะ ตรงข้ามกับเฮือนดวงดีนะครับเฟ่ เราเจอตัวนี้เราตัวนี้เลยสีแดงแรงฤทธิ์ครับอย่าไปจ่ายเงินนะ เดินต่อไปเลยนี่นะ มีร้านผ้าฝ้ายเยอะแยะเลยถูกๆครับผมเสื้อตัวใหญ่120 บาทเองนี่ สวยครับผมปีที่แล้วเราซื้อแล้วลายนี้ ใส่เสื้อวันสงกรานต์นะ สวยๆครับ อันนี้ผ้าสี นี่มีชื่อร้านด้วยนะนี่ตามนี้เลย นี่นะ ต่อไป
วันก่อนไอโดมาอวดตัว200นี่เขาขาย130
นี่50 บาทเองตัวนี้ นี่
สวยนะ
ใส่สบายสบาย โอ้ด้านนี้เจ้าเดิม
นี่ไปไหนแล้ว ชุดมันก็จะเป็นแปลก
คนเยอะแยะครับวันนี้ อากาศเย็นสบายหลังฝนตก
แม่ร้านเนี่ยมันก็นะ
เดินต่อไปเลย50 บาท50 บาท เยอะแยะเลย50 บาท
ข้างในร้อยเดียวค่ะ
ข้างใน100 เดียวนี่
บาทได้เลยค่ะ
โอ้ นี่ ผ้าสบายสวยๆครับข้างใน มีกระเป๋าด้วย100 บาท โอ้ เป็นสะดอนะครับนี่นะครับ100 บาทเองถูกถูก เดินต่อไปเลยนี่ ชุดใส่เล่นสงกรานต์ มีสองฝั่งเลยนะ
ลมแต่ว่าลมได้
มัดย้อม นี่โอ้เยอะแยะเลย80 บาท ข้างในก็มีเยอะแยะนะ บ้านดอนหลวงนะครับนี่นะ โอ้เสื้อสวยๆนั้นเลย นี่นะ แต่ปีที่แล้วเราซื้อตัวนั้น นี่ จุดจำหน่ายสินค้าครับ เดินเข้าไปดูข้างใน นี่ ชุดสวยๆครับผม
นี่ไงพี่โนมสวย
ผ้าถุงสวยนะครับผมนี่ แบบมัดนะ สีนี้สวยมากๆเลยสีทองเนี่ย สวยครับผมสวยเลย เสื้อก็สวยนะครับข้างใน เห็นไหมครับ นี่ก็เสื้อปีใหม่เมืองแอลทะเล แล้วมีชุดไทยด้วยไม่ใช่ชุดเมือง นี่
เอาสักสี่นะ
สวยๆนะ นี่ รถล้างสต็อก80 บาท โอ้ มีกระเป๋าครับผมกระเป๋าสวยๆเลยนี่ สวยมากสวยมาก มีกระเป๋าผ้าฝ้ายนะ โอ้ สวยๆเห็นไหมครับ โอ้ ทำมือนะเนี่ย นี่เห็นไหมเขาทำข้างในนะครับ งานฝีมือเลยนะครับ เย็บเองเลย ครับ FC เห็นไหมครับเย็บเองเลยนะครับ เป็นกระเป๋าแบบนี้นะ นี่ใครสนใจมาซื้อได้นะ ที่ บ้าน ดอนหลวง อะไรงานผ้าฝ้าย จังหวัดลำพูน มัดย้อมครับมัดย้อมหลากสีนะนี่59 บาท สวยๆเลยนะครับ ชุดเด็กๆก็มี สวยๆนะ สีสันสวยมากเลย ข้างในนะ ไปต่อเลย นี่ไง เสื้อสวย โอ้ถึงทางเข้างานแล้วเห็นไหม มี อะไรนะ ผ้าฝ้าย พาดอยู่ข้างบนนะครับเห็นไหมครับ
ลงมาละไป
สองข้างทางก็มีแต่ร้านนะนี่3 ตัว 100นะครับผม เสื้อตัวละ100นะ กางเกงช้าง80 บาทถูกถูกครับ ไปต่อกันเลย มีด้วย79 บาทโอ้เลือกได้เลยนะ นี่ ด้านนี้ก็มีโอ้ด้านนี้สวย นี่นะ ทอง ยะดา ผ้าฝ้าย
ฟรีอ่ะ
นี่นะ FC มาซื้อได้นะ เปิดขายทุกวันนะครับผม แต่ช่วงนี้เป็นเทศกาลนะ4 ตัว 100ครับนี่โอ้ นะครับ ไปต่อเลย
ที่นั่งไหนเหรอ ไม่ไปไหน
มีหลายซอยนะครับนี่ซอยนี้ มีเหนือแล้วซอยนี้แล้วก็ซอยนี้เดี๋ยวเราไปซอยนี้ก่อน เดินทางนี้นะครับผม ก็เสื้อผ้าก็มัดยอมนะ3 ตัว 100มีด้วย เดี๋ยวแล้วกลับมาทางด้านนี้ดีกว่า มีเสื้อผ้า
มันใจมันก็ใหญ่ล้ำหมด
นี่นะ ไปครับ นี่ผ้าขาวม้า50 บาท ผ้าถุง100 บาทนี่ เสื้อสวยนะครับ สีนี้ สีน้ำเงินย้อมเนี่ย สวยดี โอ้ โอ้เสื้อผ้าหมอห้อม200 บาท ถูกถูก นี่ ให้ดู ปีใหม่เมือง เสื้อสวยๆนะสกรีนลาย ปีใหม่เมืองเห็นไหมครับ FC นี่
ถามได้นะครับ
นะครับ
ก็ตัวที่หนึ่ง
อันนี้เสื้อแบบผู้ใหญ่นะ50 บาทเจ้านี่ผ้าถุงครับ เยอะแยะเลยไม่แพงนะครับ ผ้าทอมือย้อมธรรมชาตินะครับ นี่ สวยๆผ้าสิ้นตีนจก เมืองรอง ร้านต่อไปนะ อาทิตตาผ้าฝ้าย นะครับก็เป็นทั้งถนนนี่นะทั้งเส้นเลย นะ เห็นนะ
2號，2號粉襯藍啊！2號粉襯藍，2號粉襯藍，好靚啊！佢嗰啲車線你見唔見到啊？佢真係98蚊，完全不是98蚊嘅喎。
ต่อไปนะเดินดูต่อไปเลย โอ้สายขวานะครับมี แบบนี้เลย คนเยอะแยะเลย โอ้คนเยอะคนเยอะ ส่วนมากก็เป็นผ้าฝ้ายแบบคล้ายๆกันนะ โอ้เสื้อสวยๆนั้นเลยนี่เสื้อ ลายช้างตัวละ100สวยครับ เอาร้านต่อไป ผ้าฝ้ายทอมือโอ้ราคาไม่เบานะครับ ผ้าฝ้ายทอมือครับเห็นไหมครับ เข้ามาข้างใน ผ้าหม้อห้อมโทนสีน้ำเงินคราม โอ้เสื้อครับดูเสื้อผ้านะครับ50 บาทลดกระหน่ำ นี่ เรามีเสื้อกระเหลี่ยงด้วย นี่ ร้านต่อไป อีเหนือ นี่นะ โอ้ เสื้อไทยลื้อข้างในนะครับสวยๆครับ ซอยต่อไป100 บาท100 บาทลายดอก
ขนาดมันโผล่เห็นนะเขาเร็วติด
เสื้อลายนี้นะครับ30 ปีที่แล้วก็แบบนี้นะลายนี้จำได้อยู่ โอ้ลายนี้สวยครับเห็นไหม ตัวนี้สวย นี่ เห็นไหมครับ FC เห็นไหมนี่ ตัวกลางนี้นะสวยๆ ตามกันดูเรื่อยๆเลยนะ100 บาท โอ้คนเยอะแยะร้านนี้ เข้าซอยนี้ดีกว่า อ๋อเสื้อผ้าเยอะแยะดูตามนี้เลยนะ150 บาท สิ้น390นะครับนี่สวยๆ ชุดนี้ มาดูถุงย่ามนะครับผมนี่40 บาทครับนี่เห็นไหม ผ้าถุงนะครับ ถุงผ้าไม่ใช่ผ้าถุง มาดูการสาธิตของยายแม่ยายๆนะ นี่ นิ้ว หรือฝ้ายนะครับผมเห็นไหม ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ นี่นะครับผมคุณแม่ กำลัง เอาเมล็ดออก จากนู่นเนาะ อันนี้กำลังอิด ฝ้ายเนาะอันนั้น พอนะครับผมฝ้ายแท้ๆเลยนะนี่ ตรงนี้ด้วย เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม นะครับ เดินโซนต่อไป โซนต่อไปนะครับผมนี่ คนเยอะแยะเหมือนเดิมนะซอยนี้ โอ้ เยอะแยะเลย น้องภายในวัดนะตรงนี้ เราจะเดินเข้าสู่บริเวณงานการแสดงสดเนาะ ข้างหน้านู้นได้ยินเสียงเพลงอยู่ อันนี้บริเวณ ข่วงขันโตกเนาะ ซื้อกับข้าวแล้วมานั่งกินอาหารแล้วมานั่งกินตรงนี้ บรรยากาศนะครับ วันนี้มีศิลปินมาด้วย นี่ นี่บริเวณงานนะ ตอนนี้เราเดินมานานแล้วเราหิวน้ำน่ากินน่ากินน้ำนี่น้ำลำไยหนึ่ง
ลำไยแก้วค่ะ
ครับ
มะพร้าวแก้วหนึ่ง
นี่นะครับผม ถ่ายให้ดูน่ากินไหมครับ แก้วเล็ก40 บาทแก้วใหญ่50 บาทครับ น่ากินมากเลย เดี๋ยวชิมดูนะ นี่นะตอนนี้เราเดินมาเยอะแล้วเราหิวน้ำเรามาเจอร้าน มะพร้าวหอมนะมาชิมน้ำลำไยนะครับ หวานหอมชื่นใจ ลำไยลำพูนนะเนี่ยชิมดูนะ หอมกรอบอร่อย FC มาซื้อได้นะ ที่งานผ้าฝ้ายลำพูนครับ มาตอนนี้เรามาแวะกาดมั่วครัวแรงเชิญด้านใน โอ้มีอะไรบ้าง ดูนะ โอ้มีน้ำครับมีน้ำครับนี่ โอ้ยรสจ้องกับนี้ โอ้น่ากิน นี่ของปิ้งย่างนะครับ โอ้ข้าวแตนข้าวแตนคนยอง
ยองเจ้า เอาเกี๊ยวข้างตรงนี้เนอะ
ครับ
มุกปุ่นก็มีเจ้า
นี่ ข้าวหมกทะเลครับนี่นะ30 บาท น่ากินจังเลย ยินส้มหมกไข่ปาล์ม
บอกว่าจะกินปลาขึ้นสูงมกเจ้า ไข่ปลาที่สูงมกเจ้าเอากี่อันเจ้า
ตอนนี้เรามาโซนอาหารเนาะ นี่ของทอดเยอะแยะเลย นกไข่นกไข่ไข่นก ขนมไข่เต่าครับ โอ้ของดองของดอง มะม่วงเบา นี่ ตัวนี้เป็นข่วงนะครับผม เด็กน้อยเล่นซึง นี่ ไปต่อเลย สวัสดีครับ FC ครับตอนนี้เราได้ชุดของผมนะจะใส่ในงานแห่พระเพชรนะสงกรานต์ปีนี้นะครับมาดูนะใน นี่เฟิงกอบเฟิงกอนี่นะครับเฟิงก็ครับ <laughs> เฟิงเนาะ
งามเจ้า
นี่นะครับผมเดี๋ยวเราจะไป adapt กับชุด คือพม่าเรา ถ้าใส่ในงานสงกรานต์นะครับผมชุดไตใหญ่ครับ ไม่ซุ้งค่ะ นี่เห็ดก็เหลียว นี่ครับผม เอาตัวนี้นะ ครับผม สวัสดีครับ FC ครับ ตอนนี้นะ เราช้อปปิ้งที่งานแต่งสีอวดลายผ้าฝ้ายดอนหลวงนะครับผม ที่จังหวัดลำพูนนะ ตอนนี้เราจะปิดคลิปตรงนี้เลยนะ เรามาครั้งที่ 2 แล้วนะครับผม ถูกมากๆ เลยเสื้อผ้านะครับผม FC มาช้อปปิ้งได้เลยนะ ปีละครั้งนะ หรือมีทุกวันนะครับผม ในหมู่บ้านนี้นะครับผม เราปิดคลิปตรงนี้เลยที่เฮือนดวงดีโฮมสเตย์ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว